นี่คือรายการเสียงกระซิบจาก Yuu เอ้าแม่แบตตี้ สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้ดูหมดแรงมาเชียว
โอ๊ย จะไม่ให้หมดแรงได้ยังไง ก็เมื่อคืนมันเปิด Turn on the car headlight ไว้ทั้งคืนเลย ฉันก็ไปเข้าฝันบอกมันแล้วนะ แต่มันดันตอบกลับมาว่า What the f ใจฉันนี่เจ็บจี๊ดสุดๆไปเลย
อุ๊ยขนลุก
แล้วเมื่อเช้ามันก็มาโวยวายว่าทำไมรถมัน low power จุ่มสตาร์ท
jump start หรือเปล่าแม่
เออ นั่นแหละ jump start นั่นแหละ ใช่ใช่มันก็ไม่ติดแล้วมันก็มาบอกว่าทำไมแม่ย่านางไม่ช่วยประหยัดแบตเตอรี่
เฮ้ยจริงดิ
ดีนะน้องเซลล์เขาน่ารัก ดำเนินการติดต่อคนมาพ่วงแบตและแชทไปจองคิวบริการให้ จึ้งสุดๆไปเลย
แถมโปรโมชั่นเปลี่ยนแบตยังเลิศมากเลยนะแม่ ลดสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง น้องๆเซลล์เขาบริการหลังการขายแบบดีสุดๆไปเลย
<laughs>